โอบกอดได้เลยทีเดียว
อะไร สนิทแล้วเนาะ ฮะ
มาแล้วหนึ่งคน
อะไรอะไร อ่า
มาแล้วหนึ่งคน มาแล้วฮะ หมายเลขหนึ่งนะฮะหมายเลขหนึ่งนะครับผม
ค่ะ
อะไรนะมีมีอะไรอีกฮะ อ๋อนึกว่าเตรียมเงินมาโถ
ค่ะ อ่าแฟนคลับปั๊มหนึ่งคนครับ
หนึ่งคนครับหนึ่งคน
หนึ่งคนครับหนึ่งคนครับ หนึ่งคนฮะ
อย่าแย่งกันครับอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันทีละคน
แล้วก็แฟนแฟนคลับพี่นัทด้วยครับหนึ่งคนครับ
แฟนคลับพี่นัทด้วยครับหนึ่งคน
อ่า
อ่า ของน้องนัทนะฮะคุณนัทใครเอ่ย
ต้องดมยาดมเลยเหรอครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญนั่งเลยเชิญนั่งเลยไม่ต้องอายครับนั่งเลยมาอ่า
ครับ ครับ
ของคุณนัทอีกท่านหนึ่งครับ
แฟนคลับพี่นัทครับ
หนึ่งท่าน
ใครดีฮะ
ใครดีครับ
ใครดีครับ
อย่าแข่งกันเลย โอกาสมาถึงคุณแล้ว
ครับ
อ่ามาแล้วครับ
อ่า
มาแล้วฮะสามคน คุณตูนครับคุณตูนคุณตูนคุณตูนครับคุณ
ครับ ครับ
โอ๊ย ทำไมดูเวทีนี้ดูตื่นเต้นกันจังเลยฮะ
สะดุดครับรู้จักครับว่า
โอ้โห
สวยแล้วเนาะทั้งสามท่านนะฮะอ่า
เดี๋ยวเรียนเชิญตรงกลางเลยครับ
เดี๋ยวเราขอพูดชื่อนิดนึงขอพูดชื่อนิดนึงอันนี้เนี่ยอย่าเพิ่งให้กินนะฮะพูดชื่อครับคุณอะไรครับ
ชื่อจ๋า
คุณจาพนมนะครับคุณอะไรครับ
ต้น
คุณต้นลาวันนะครับ
เกาหลีคุณเกาหลีค่ะ
ครับ
จางจังยองค่ะ
อะไรนะ จาอะไรนะ
จา
จางจังยอง พี่เอเลย
จางจางยอง
อ่า
จางจางยอง
โอเค อ่ะ ทั้งสามคนในวันนี้นะฮะเอ่อผลิตภัณฑ์ที่ทุกท่านถืออยู่ในมือขณะนี้เป็นผลิตภัณฑ์ มือสั่นครับหลังจากหลังจากอะไรนะฮะไม่ ไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนี้ไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนี้เออเอาต่อเลยเอาต่อเลยโอ้คุณถือสมสองคนอ๋อ
โอ้โห โอ้โห
นะฮะ ทั้งสามท่านในวันนี้เป็นตัวแทนของแฟนคลับของทั้งสามศิลปินที่จะเข้ามาร่วมสนุกกับพวกเรา
ถูกต้องครับ ใช่แล้ว
นะฮะกติกาของเราก็คือว่าวันนี้เรามีผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะฮะด้วยผลิตภัณฑ์ของทั้งสามที่ทุกท่านถืออยู่ก็คือดังกิ้นโดนัท
โอปองแป้ง
แล้วก็ไบเล่
นะครับ
นะฮะรวมทั้งฟิวเจอร์พาร์ครังสิตด้วยในสถานที่แห่งนี้นะฮะ
รังสิตของเราด้วย
วันนี้ เดี๋ยวเราจะมีของรางวัลพิเศษมอบให้กับทุกท่านแต่ว่า กติกาก็คือว่า เราจะให้ทุกท่าน
เป็น
เป็น
พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์
อ่า
ของผลิตภัณฑ์ ของทางสามเฮ้ย ป้าเฮ้ยไม่ใช่นะ
เฮ้ย
น้อง
น้องน้อง
น้อง
จางจายอ
เวลาน้องจะเข้าวงการได้เนี่ยพิการพรีเซนเตอร์เนี่ยมันต้องทำได้
ต้องคัดนะ
เข้ามานานแล้วค่ะ
เอ
ใช่
อถูกถูกไม่ยาก
แสดงว่าไม่ยาก ไม่ยาก
basic นะธรรมดาธรรมดานะฮะอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู
คุณโฆษณากระดาษทิชชู่
ฮะ เดี๋ยวผมโฆษณา อ่ะต้องพร้อมไหมครับต้องพร้อมไหมครับเอาเลยครับคุณนับ
เขาปิดเขาปิดกันแล้วครับผม
คุณนับห้าสี่สามสองมา
อ่ะ
อ่ามามามา
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่านับห้าสี่สามสองนับห้าสี่สามสอง
นี่นี่มีของท้าคุณ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเอาผมไม่เอาอ่าถือนับอ่านับมาห้า
อ่ะ ห้า
ครับ
สี่สามสองหนึ่ง action
ครับทุกท่านที่เข้ามาในฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแห่งนี้นะครับเราจะมีทั้งโซนที่เป็นเซ็นทรัลนะครับโอ้เสียงหล่อนะโซนที่เป็นโรบินสันนะครับแล้วก็อีกหลากหลายร้านค้านะครับแล้วก็ทุกท่านจะพบกับความสนุกสนานที่นี่นะครับถ้าเกิดว่าคิดถึงอนาคตคิดถึงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับอ่า
โอ้โห
เงี้ย
เขาจ้างเลยอ่ะคุณ
เงี้ย
มีคนมาติดต่อแล้วอ่ะข้างหลัง
เออ ให้ไปไกลๆใช่ไหม
อืม เริ่มจากที่ไหนก่อน
โฆษณาสินค้าที่อยู่ในมือของคุณครับเริ่มจาก
นี่คุณ
ฮะ
คนนี้เลยนะโอ้คุณจังจังยองเองเรียนเชิญด้านหน้าเลยครับผมมาคุณจังจังยองเมื่อกี้เห็นเอ่อแต่งสวยอยู่ส่องกระจกนะ
ฮะ
ในทีวีนะ อ่ะ
เดี๋ยวผมนับห้าสี่สามสองแล้วก็ action นะโอเคนะฮะ อันนี้ เรียกว่าใบบอไอใบ ลอเอเล่นะครับ ใบเล่นะครับเอาเฮ้ยเขามีซีนของเขาเองเขามาเตรียมมาเองนะฮะ เอานะฮะ โอเคนะครับพร้อมห้าสี่สามสอง action โอ้โห ครับ
ฮัลโหล โอ้โห โอ้โห
โอ้
น้ำนางเอกนะคะใครกินก็เป็นนางเอกเหมือนดิฉันได้เลย
นี่นางเอกหนังเรื่องนี้หรือเปล่าฮะ อะไรนะ
เมื่อกี้เดินไปเป็นจิ๊กโก๋เป็นอะไรใช่ปะพอกินปุ๊บเป็นนางเอกทันทีสวยด้วย
อ่ะ อ่า
โอ้ คุณมินโฮหรือเปล่าเนี่ย
เห็นไหม เขามีความครีเอทีฟ
ถูกต้องดู ดู
ตอนแรกเดินมานึกว่าช่างกลดอนเมือง เดินมาอย่างเงี้ย
พอกินปุ๊บนางเอกช่องสามเลย
นางเอกเลยอ่า
อ่า ผมโหวตมาแล้วผมโหวตมาแล้วทางบ้านนะผมโหวตทางบ้านมาแล้ว
เฮ้ย ใช้ได้เลยอ่ะ อ่ะ ทีที่สองครับโอโบแฟนครับ อ่า
ผมหลบเลยเนี่ยหลบเวทีให้คุณเลยเนี่ย
อ่าใช่ไหมออกมา
เชิญเลยฮะเชิญเลยครับ
เมื่อกี้เราก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ชม
เมื่อกี้เมื่อกี้เป็นมุกหนึ่งที่จะต้องพูดค่ะใช่ค่ะมุกหนึ่งค่ะเมื่อกี้เนี่ยสะดุดพอถึงโอปองแปงปั๊บสง่าขึ้นมาทันที
อ๋อ เป็นมุกหนึ่ง อ่า
ดูดีมีสไตล์นะคะมีคลาสต้องโอปองแปงเลยค่ะ
อ่า
โอ้ โห ไหวพริบนี่สุดยอด
ใช่ โอ้แฟนคลับเขาไม่ธรรมดานะฮะอ่ะคนสุดท้ายครับแฟนคลับน้องปั๊มนะฮะ
นะครับ
ตรงกลางครับตรงกลางคุณนับ action ไปห้าสี่สามสอง action
ทำไมฉันต้องไปรอคริสปี้ครีมตั้งชั่วโมงนึง ดังกี้โดนัทอร่อยที่สุด
อ่า อ่า ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านด้วยนะครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญด้านหน้าเลยฮะเดี๋ยวเชิญด้านหน้าเลย
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับแล้วก็ ขอ สวยแน่
ที่สุดแล้วที่สุดแล้ว ที่สุดแล้ว
ไม่ตัดสินแล้วฮะพบกับรางวัลของเราทั้งสามชิ้นเลยนะครับผมขอเสียงปรบมือให้กับผู้ชิงรางวัลด้วยครับ
ทางรางวัลครับ เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลย
แรงครับ มอบให้กับแฟนคลับของตัวเองได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเชิญด้านหน้านิดนึงดีกว่า
ใช่ ไม่รู้ว่าแฟนไม่รู้
นะ เชิญหน้านิดนึง เขากำลังหาที่เปิดอยู่คุณ
ไม่รู้ว่า แฟนคลับหรือว่าศิลปินเป็นก่อนนะครับ เราเหรอ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ
เออ เอออะไร เออ โอ้โห ขอเชิญมอบรางวัลเลยฮะทั้งสามท่าน
เนี่ยเนี่ยไปอยู่เตียงเดียวกันได้เลย
ตากันข้างหมด
ไม่ คุณจะสังเกตดู
อันนี้ด้วย
ลักษณะของแฟนคลับเป็นยังไงศิลปิน
สดใส
ฮะ
สดใส
ไม่ไม่ไม่มันเป็นมันบอกได้ไงว่าเฮ้ยคนนี้แฟนคลับใคร
เราเรียบร้อยเราเรียบร้อย
เรียบร้อย
ปกติเนี่ยเราทั้งคู่เนี่ยจะเป็นคนธรรมะธรรมโมมาก
อ๋อพี่รู้
อยู่บ้านเนี่ยน่าจะเดินจงกรมไม่พูดไม่จากับใครนะ
เข้าใจไง
ครับผมนี่คือเขาแต่งแบบนี้นี่คือเราสร้างสีสันให้กับคนดู
เออ
คนที่เขามาดูเขามีความสุขใช่ไหมครับ
อ่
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 า
า
า
โอ้โห อันนี้อยู่บ้านเรียบร้อย
ที่พี่เขาดูว่าบ้าบอๆนี่คือเป็นลูกที่เรียบร้อยมาก
ใช่ครับเออ
เราเลยเราเลยเราเลยน่ารัก
เอาละครับขอเรียนเชิญพี่ทั้งสามคนไปรับยาทางบัตรประชาชนได้เลย
แล้วครับนางเอกครับเชิญนางเอกครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามคนด้วย
ก็มาทั้งสามท่านด้วย โอ้โห แต่ว่าเอาศิลปินทั้งสามท่านนี่
อ่ะ
ยังไม่ไปไหน
ใช่